เสาวรสถุงละร้อย เสาวรสไหมเสาวรสสิ นี่อะโวคาโด อะโวคาโดกัดโดกัดโด มะม่วง นี่ มาตลาดผลไม้ก็จะหอมผลไม้ กระท้อน อันนี้อะไรอ่ะไม่รู้จักแต่เขาขายร้อยแปดสิบเองถุงเบ้อเร่อ นี่ไงเชอรี่ เต็มเลยมะเขือเทศสีดา อุ๊ย คุณสามีมองร้านนั้น สงสัยสนใจ นี่ไงแบบเล็กๆก็มีแบ่งขาย ไม่ใช่ว่าเขาจะขายถุงใหญ่อย่างเดียวนะแต่เขาขายถุงใหญ่แล้วเขาจะขายถูกเห็นเปล่า อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ สแกนได้ใช่ป่ะคะ เดี๋ยวมาซื้อได้ป่ะไอ้สละ ถุงละเก้าสิบถุงเบ้อเร่อเลยเพิ่งแกะด้วย เนี่ย ตอนนี้อยู่ตลาดสี่มุมเมือง ตรงรังสิตใช่ปะ ตลาดแรกที่เราแวะเป็นตลาดผลไม้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน แปดสิบแปดสิบแปดสิบ ดูลำไยเอ้ย มะขาม มีแกะแล้วก็มีนี่ไง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงเกือบสิบโมงมะม่วงเยอะมากหอมมะม่วงมากๆขอบอก โอ้ นี่ร้อยแปดสิบอะคะ
ใช่ครับ มีสามสิบลูกครับ
แล้วอันนี้
อันนี้สองร้อยครับ
สองร้อย
อันนี้สิบสองลูก สิบหกลูก สิบสี่ลูกครับ
อ๋อ อันนี้เหมือนกันใช่ไหมสองร้อยสองร้อย
ราคาเดียวกันครับ เหมือนกัน
อันนี้เขาหวานเปรี้ยวเหรอคะ หรืออะไร
อันนี้หวานกรอบครับ
หวานกรอบ
ครับ
ไม่ใครข้างบนอ่ะ
อ๋อ อันนั้นขายยกกล่องยกลังเลยใช่ปะคะ
ใช่ครับ มันจะมียี่สิบแปดกับสามสองลูกครับ มันมีสองชั้น
อ๋อ
อ๋อ
สแกนได้ปะคะ
ได้
นี่ไงสแกน
แต่แต่ที่เอาอันไหนอ่ะ
เอา
เอาเป็นกล่องหรือเป็นถุงดีครับ
ขอเป็นถุงค่ะ
อันนี้ใช่ไหม <coughs> อันนี้เรียก
ขอถุงนี้ค่ะ อันนี้ก็เท่ากันใช่ปะคะ
อันนี้ก็ร้อยแปดครับ
อ้าว
นี่จะเป็นลูกเล็กครับ จะมีประมาณห้าลูก
รสชาติเป็นไงครับหวาน
เอาตรงไหนครับ
อ่า ขอถุงสุดท้ายนั่นค่ะ แล้วก็ ขอถุงนี้ได้ไหมคะ
อืมอันนี้สองร้อยพี่ อันนี้ร้อยแปดสิบติดป้ายติดครับ
<laughs> แหมเกือบได้กำไรแล้วนะเนี่ย
เออ เดี๋ยวนะ อันนั้นร้อยแปดสิบ อันนี้สองร้อย อ๋อ สี่สิบลูก สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหม
อ่า ใช่
ป้ายถูกนะ อันนี้ก็ส้มเหรอคะ เป็นยังไงอ่ะ รสชาติ หวานอย่างเดียวเนาะ เอา
อันนี้คือสถานที่จะไปกินหรือไปคันน้
เอา เอา
แล้วก็มีเบอร์นั้นอ่ะสองร้อยเลย
เอาไปกินด้วยแล้วก็ไปแบ่งแม่ ลูกไหน
ำอืม
เอา เอาสอง
เอาสองร้อยได้ไหม
สองร้อยค่ะ <laughs> ตอนนี้เราไปตลาดผลไม้ต่างประเทศ เราซื้อ ซื้อแอปเปิลเขียวร้อยแปดสิบเนาะ แล้วก็แอปเปิลเนี่ย แดงชมพูอะไรอะ เท่าไหร่นะแอปเปิลอะ
สองร้อย
แล้วก็ซื้อ สองร้อยใช่ปะ
อืม
นี่แล้วก็ซื้อส้มสองร้อยตะกร้าหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปแบ่งกับ คุณยาย แบ่งคุณยายที่บ้านแล้วก็แบ่งไว้กินเองด้วย มันก็คุ้มเหมือนกันนะ คือถ้าคนที่ซื้อไปขายหรือซื้อไปแล้วก็ไปแบ่งกันอย่างเงี้ย มันจะคุ้มมาก แต่อยากแต่อยากจะบอกว่า หอมผลไม้มากตลาดนี้ สะอาดด้วยเป็นระเบียบด้วย ไปเดี๋ยวไปซื้อต่อ คราวนี้ซื้อพวกผลไม้ พวกสลัด พวก กล้วยกันไป อันนี้ขายตามราคาเลยปะคะ สแกนได้ปะคะ เอา
กินนั่นเลย
หกสิบบาท ขอวางนะคะ อันนี้เอาไปนะ
เออ ลิ้นจี่ไปด้วย
เอาลิ้นจี่ดิ
เอาลิ้นจี่ด้วย
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่เอากี่กล่อง
เอาไปสองก็ได้นะเพราะว่า
เรากินกล่องนึง สองกล่อง เอาอะไรอีกไหม
อืมหรือจะเอามะม่วงไปให้น้องไอซ์เปล่า
มะมะม่วง อ่ามีร้อยยี่สิบแบบสวยๆ นี่ร้อยแปดสิบ ห้าสิบก็มีนี่ไง สี่สิบ สามสิบ เมื่อกี้เราซื้อแบบสี่สิบไป นี่มี ร้านนี้มีหลายราคา ห้าสิบห้าก็มีขายเป็นหวีก็มี อันนี้แปดสิบ สวยเชียว อันนี้ นี่ร้อยหนึ่งห่อให้เรียบร้อย มีตั้งแต่ หลายราคาขึ้นไป ฝั่งนู้นเป็นแตงโม เดี๋ยวถ้าไม่เหนื่อย เดี๋ยวจะไปเดินแตงโมกัน ไปต่อ <laughs> ฝั่งนี้ขายแต่กล้วยหอมกับส้ม กล้วยหอม ยาวไปนู่น แล้วก็ส้ม ยาวไปนู่น ที่จอดรถมีทั่วเนาะ ห้องน้ำก็มี ห้องน้ำเสียตังค์หยอดเหรียญนะคะ นี่ฝั่งนั้นตลาดสับปะรด คุณสามีอยากไปดู ไป เดินกันต่อ
แต่ว่าเอาเอาเอาหวานก็เอาลูกดำดำ
ขอเปรี้ยวๆหวานๆโลนึง อันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็โลนึงนะคะ แล้วน้อยหน่า ด้วยค่ะ น้อยหน่า
ได้เลยครับ
เลือกยังไงอะคะ หยิบได้เลย
โลละแปดสิบบาทครับ
โลละแปดสิบ
เนี่ยกัน
หยิบได้เลย เลือกไม่เป็น
เลือกได้เลยครับ
เลือกไม่เป็นอ่ะ
สุกหมดแล้ว
เลือกไม่เป็น โทษนะคะ
ได้ครับ
โลหนึ่งยัง
มันต้อง
ต้องเอาอีกเหรอคะ
แป๊ะไม่ได้เลยครับมันต้องเติมมัน
เลือกยังไงอ่ะ
สามลูกประมาณโลกว่า
โอเค สแกนนะคะ
ได้ครับ
นี้เรามาอยู่ในดงทุเรียน เข้าไปดูข้างในกัน ทุเรียนทั้งนั้น ทำไมคนต่อร้านนี้เยอะจัง โอ้ สวรรค์ของคนรักทุเรียน เปิดทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนอันนี้เป็นส้มโอ นี่นั่งปอกกันอยู่นี่ มีทั้งแบบปอกแล้ว แล้วก็มียังไม่ปอกก็มีนี่ อู้ ห้าสิบบาทเอง โอ้ ปอกแล้วด้วย ส้มโอทั้งแถว ส่วนฝั่งนี้เป็นมะละกอ มะละกอ มะละกอ ยังไม่เห็นมีมะละกอหั่นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นมะละกอขายเป็นอย่างนี้เลย นี่ขายเป็นถุงๆ โอ้ยอันนี้ลูกใหญ่มาก มะละกอคอคอคอ เฮ้ยสวย